สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย 2 รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ จัดส่งลูกค้าออนไลน์อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้า สั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะสำหรับราคาโครงมุ้ยเล้งบางนา ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน ราคาเฉพาะโครงอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะ 16,500 บาท สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานตรงปกไม่จกตา ต้องที่ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาสินค้าค่าจัดส่งแล้วก็ รายละเอียดต่างๆของรุ่นโครงไหนนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าทางช่องทางออนไลน์นะคะวิดีโอคอลดู แล้วก็มัดจำนะคะ มัดจำเป็นค่าขนส่งนะคะ ส่วนที่เหลือค่าสินค้าไปเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ ลูกค้า สั่งมุ้ยเล้งบางนาสีเขียวเหนียวซับสวยๆคันนี้เลยนะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ แล้วก็มาคันที่2นะคะ คันที่2เป็นโครงรุ่งเพชร3เกียร์นะคะ มือ2รุ่งเพชร3เกียร์ ราคาเบาๆเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตรวจเช็คทำสีให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเราเลยนะคะสำหรับร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร จะมาดูสินค้าตัวจริงลูกค้าปักหมุดได้เลยนะคะชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สอบถาม add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0946022291 นะคะเบญจวรรณนะคะ สวยๆเลยนะคะ กับโครงรุ่งเพชรราคาเบาๆ 12,000 บาท ลูกค้าพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ปิดการขาย 2 รายการร้านชาญชัยแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ